ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพา Honda City สองพันสิบสอง นะครับ เป็น ซี เอ็น จี โรงงาน คันนี้มาจากอ่าเมืองเอกรังสิตนะครับ สอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงลูกค้า
เอ่อเครื่องกระตุกครับเวลาจอดก็กระตุก อาการ ไม่ค่อยดีนักครับ
ครับ ตอนนี้หลังจากเราแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างลูกค้า
เอ่อนิ่งขึ้นเยอะเลยครับรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ ครับ การเหยียบการวิ่งเป็นไงบ้าง smooth ดีใช่ไหม
ติดติดเท้า smooth เลยครับ
ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้านะ ครับ ก็ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยก็ขอบคุณลูกค้านะครับ จากเมืองเอกขอบคุณครับ
มาดูอาการ Honda City นะครับ จากรังสิตนะครับคันนี้ มากับอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับ อ่า ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ เป็นเอ็นโรงงานนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนหัวฉีดเป็นของเคฮินไปแล้วนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันนะครับ โอเค ก็เข้าแก๊สแล้วเสียงท่อกระพือตลอดนะครับ สั่นค่อนข้างหนัก อ่ะโอเค เดี๋ยวรอดูตอนล้างหัวฉีดนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มาล้างหัวฉีด Honda City นะครับ แปลงหัวเป็นหัวเคฮินนะครับ อ่ะโอเค เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ คันนี้มาจากรังสิตนะครับ มีอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับ อ่า แก๊สเป็นค่อนข้างหนักนะครับ น้ำมันมี สั่นนิดหน่อย เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ น้ำที่หนึ่งก็จากที่ล้างดูก็ยังโอเคอยู่นะครับ ปัญหารั่วซึมดูแล้วก็ ไม่มีครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราล้างก่อนนะครับ สองครั้ง ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวรอรอดูอาการตอนน้ำที่สองนะครับ ว่า มีหัวมีปัญหารั่วซึมหรือเปล่า ครับ เริ่มล้างน้ำที่สองนะครับ น้ำที่หนึ่งก็ออกมาค่อนข้างสะอาดนะครับ หัวฉีดน่าจะยังโอเค น้ำที่สองก็ใช้ได้นะครับ ปัญหารั่วซึมคันนี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวล้างกันอีกสองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้มา test คอยล์นะครับ Honda City จาก อ่ารังสิตนะครับ คันนี้ เริ่ม test ไฟรั่วนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งก็รั่วนะครับ ค่อนข้างหนัก
ครับ สวัสดีครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับโฉมปี สองพันสิบสอง เป็น ซี เอ็น จี โรงงานมาจากรังสิตนะครับ เมืองเอก เข้ามากับอาการเครื่องสั่นสะดุด ตอนนี้เราล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา test รั่วนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีรั่วครับ เดี๋ยวเราไป test รถกันครับ